เคยสงสัยไหมว่า ภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วจะกลับมาระเบิดได้อีกหรือเปล่า บางทีอาจจะฟังดูเหมือนตำนาน แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ภูเขาไฟที่ถูกเรียกว่ามฤตยูเหล่านี้มีอยู่จริง ภูเขาไฟมฤตยู คือภูเขาไฟที่นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่ามีโอกาสที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่ามันจะไม่ได้ปะทุมาหลายพันปี หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ตาม สาเหตุที่มันยังคงเป็นภัยคุกคาม เพราะใต้พื้นโลกของเรายังคงมีพลังงานความร้อนสะสมอยู่ มวลหินหนืดหรือแมกมาสามารถเคลื่อนตัวและสะสมแรงดันได้ตลอดเวลา รอวันที่ทุกอย่างพร้อมสำหรับการระเบิดครั้งใหม่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูเขาไฟลูกไหนเป็นมฤตยู คำถามนี้นักวิทยาศาสตร์ตอบว่า เราต้องศึกษาประวัติการปะทุในอดีต วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของหิน และตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงของพื้นดินโดยรอบ เปรียบเหมือนหมอที่วินิจฉัยอาการป่วยของคนไข้ ต้องใช้ข้อมูลหลายอย่างประกอบกัน การปะทุของภูเขาไฟมฤตยูอาจนำมาซึ่งภัยพิบัติครั้งใหญ่ เพราะผู้คนมักจะประมาทคิดว่ามันปลอดภัยและเข้าไปตั้งถิ่นฐานใกล้เคียง ดังนั้นการศึกษาและเฝ้าระวังภูเขาไฟเหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นถึงแม้ภูเขาไฟลูกนั้นจะดูสงบและสวยงาม อย่าลืมว่าภายใต้ความงามนั้นอาจซ่อนพลังมหาศาลที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ภูเขาไฟมฤตยูภัยเงียบที่ต้องจับตา